สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พี่หมอกับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมเนี่ยได้เจอกันในปี 2568 เนาะก็อย่างที่ทุกคนเห็นหัวข้อเลยนะคะ เป็นคลิปที่ จะทำในเรื่องของเรื่องดีร้ายนั่นแหละ คล้ายๆกับตอนที่ทำไม่คล้ายละเหมือนกันเลยนะคะ กับตอนที่ทำไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นไตรมาสแรก ซึ่งคลิปไตรมาสพี่หมอตั้งใจจะแบ่งไว้ 4 คลิปนะคะ เป็น special คลิปให้แต่ละราศีแล้วก็แต่ละลัคนาเนาะ ก็ ไตรมาสแรกเนี่ยก็อย่างง่ายๆเลยค่ะ มกรากุมภาแล้วก็มีนานะคะ หัวข้อก็แยกประเด็นกันไปแบบชัดเจนนะ ถ้าเกิดว่า ราศี กุมนะคะ ทุกคนพร้อมแล้ว เราจะเริ่มเปิด กันที่ภาพรวมเรื่องดีก่อนนะคะ เรามารีเช็คกันว่าในช่วงไตรมาสแรกนี้นะคะ ชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมเนี่ยมีโอกาสพบเจอเรื่องราวดีๆอะไรบ้างนะคะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมยังไงบ้างนะคะ เป็นในเรื่องอะไรบ้างนั่นเองนะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ พี่หมอขอเป็นตัวแทนชาวราศีกุมนะ The Empress นะคะ เปิดมาก็เป็น The Empress เลยเนาะ อัศวินเหรียญค่ะ คิงถ้วย อัศวินถ้วยค่ะ The Fool หกไม้นะคะ ไพ่มันติดกันนะคะทุกคนแป๊บนึงนะ The Star ค่ะ Justice สี่เหรียญ คิงไม้โอเค ต้องบอกว่าในช่วงไตรมาสแรกนะคะของราศีกุมนะก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายเรื่องเลยค่ะแต่ว่าเรื่องที่โดดเด่นที่สุดสำหรับพี่หมอเนี่ยพี่หมอมองเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ หลายๆคนเนี่ยไม่ว่าขอเริ่มจากคนโสดก่อนแล้วกันเนาะมันต้องแยกไปนะคะคนโสดเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอกับใครใหม่ๆนะคะมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครบางคนที่เรารู้สึกสนใจในตัวเขานะหรือว่าค่อนข้างที่จะถูกสเปคด้วยนะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะตรงสเปคถ้าโชคดีเนี่ยคนนี้อาจเป็นสายเปย์ได้ด้วยนะคะ มีโอกาสแล้วกันเนาะมีโอกาสได้ เริ่มต้นคบหาดูใจมีคอมมิชเมนต์ลงเอยกับใครบางคนนะคะก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆเลยนะคะไม่เคยคุยกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าในช่วง3เดือนนี้เนี่ยเขาเข้ามาในชีวิตเรานะคะหรือจะเป็น คนที่พูดคุยกันมานานแล้วนะคะดูใจกันมานานแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ขยับสถานะจากคนคุยเนี่ยมามีคอมมิชเมนต์กันแบบจริงจังก็ใน3เดือนแรกนี้นะคะมีโอกาส ส่วนคนมีคู่เนี่ยพี่หมอจะมองไป2ประเด็นนะคะประเด็นหลักๆประเด็นแรกมองเห็นในเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นคู่แต่งงานแล้วกันเนาะที่ ยังไม่สมบูรณ์ใช้คำว่าครอบครัวเนี่ยขาดไปหนึ่งอย่างก็คือการมีลูกนะคะในช่วง3เดือนแรกก็มีเกณฑ์นะคะแล้วก็ อีกหนึ่งประเด็นที่คนมีคู่จะเจอนะคะ ก็ ต้องใช้คำว่าแยกไป จะเป็นคู่ที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการแต่งงานนะคะคู่ที่แต่งงานแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการ ร่วมมือการทำอะไรบางอย่างในเรื่องของการตั้งครรภ์มันก็ประเด็นนึงแล้วเนาะแต่พี่หมอมองเป็นในเชิงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายค่ะ จะต้องมีตัวบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวนะอาจจะหมายถึงการซื้อบ้านซื้อรถนะร่วมเขาเรียกว่าอะไรอะ กู้ร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะพูดถึง การแต่งงานในลักษณะของการจดทะเบียนอันนี้ก็คือ ดูโดดเด่นขึ้นมาเนาะเป็นเรื่องดีๆที่เราจะได้นะคะมองว่ามันเป็นความมั่นคงในความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะความสัมพันธ์ในช่วง3เดือนนี้ไม่ว่าจะเป็น บริบทไหนเนาะโสดหรือมีคู่พี่หมอมองว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมค่อนข้างแฮปปี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเป็นช่วงที่ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับการดูแลเอาอกเอาใจนะคะได้รับการเอาใจใส่จากคนรักคู่ครองนะแล้วก็เป็นช่วงที่เราเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยปรึกษาหารืออะไรต่างๆในชีวิตเนี่ยกับคนรักคู่ครองแล้วเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะมีความเข้าใจในสิ่งที่เรา ต้องการสิ่งที่เราอยากจะได้นะคะเป็นสายซับนั่นเองนะคือดีมากๆอ่ะในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยดีมากๆแล้วก็ พี่หมออยากใช้คำว่าเหมือนคุณเจอกับ partner เหมือนคุณเจอกับคู่ชีวิตที่แบบว่าเข้าอกเข้าใจกันโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องพยายามอะไรมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าในเรื่องความสัมพันธ์ช่วงไตรมาสแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์เนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะส่ง พลังงานบวกให้กับชาวกุมนะคะ แทบจะไม่ได้มีปัญหาอะไรขึ้นมาเลยในความสัมพันธ์นะในเรื่องนี้ยังไม่ขึ้น แต่เดี๋ยวเราไปดูปัญหาอุปสรรคก็อาจจะมีได้นะเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวไปรอดูตรงนั้นนะคะ ลำดับต่อมาค่ะก็พูดถึงเรื่อง การงานนะการงานหลายคนเนี่ยก็มีโอกาสในความก้าวหน้านะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ เอาเป็นว่าคำว่าความสำเร็จเนี่ยก็แล้วแต่เป้าหมายได้ไหม คือแล้วแต่เป้าหมายของชาวกุม เพราะพี่หมอมองเนี่ยมันเป็นได้หลายแบบเลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยวางเป้าหมายแบบไหนนั่นเองนะ แต่ว่าเอาแค่ในไตรมาสนี้นะคะ ไม่ใช่เป้าหมายระยะไกลนะ เช่นคุณมีความคาดหวังสมมติว่าเป็นคนที่ตกงานแล้วกันเนาะ ก็คาดหวังว่าตัวเองเนี่ยอาจจะได้งานใน3เดือนนี้ได้แน่นอนนะคะ หรือใครมองหาการเปลี่ยนแปลงนะคะ รู้สึกว่าอยู่ที่เดิมเนี่ยมันไม่ค่อยก้าวหน้าหรือว่ามันน่าเบื่อ อยากจะ ออกเดินทางใหม่เนาะ อยากจะออกไปผจญภัยครั้งใหม่นะคะ ไปทำงานในที่ใหม่ มองหาการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใน3เดือนนี้ก็มีโอกาสเช่นกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพี่หมอยังรู้สึกว่าโอกาสที่ว่านี้นะ โอกาสในการเริ่มใหม่ โอกาสในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันยังเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงในหน้าที่การงาน อาจจะในช่วงปีนี้หรืออาจจะในระยะยาวไปเลยด้วยนะคะ เช่น ถ้าไม่ใช่เช่นหรอก ถ้าเกิดว่ากำลังงงนะคะว่า มันยังไงคะอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหม ก็ง่ายๆเลยค่ะ อย่างถ้าเราตกงานเป้าหมายของคุณเนี่ย คุณต้องการงานใน3เดือนนี้ คุณได้แน่นอน อันนั้นคือ1แล้วเนาะ คือ1ข้อดีละ ส่วนในเรื่องของความมั่นคงหมายความไง หมายความว่างานนั้นที่คุณได้ มันมีความมั่นคง อาจจะหมายถึงอยู่ในองค์กรที่มีความมั่นคงนะคะ หรือว่าอยู่ในเส้นทางสายอาชีพที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคง คำว่าความมั่นคงคืออะไร ง่ายๆเลย เราก็จะไม่ตกงานง่ายๆ แล้วก็งานที่มีความมั่นคงเนี่ย มันจะมีความ พี่หมอจะอธิบายไงดีอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราไม่ต้อง เครียด ไม่ต้องกังวลว่า เราจะต้องเปลี่ยนงานอีกไหม หรือว่าที่ทำอยู่มันจะดีกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นหมายความว่าคุณมีความมั่นคงละ สามารถสร้าง ชีวิตด้านอื่นของเราได้เนาะ อันนี้ก็คือข้อดีค่ะ เช่นแบบว่างานมั่นคงแล้วเนี่ยก็ส่งผลให้การเงินดีตาม จากที่เราเคยมีปัญหาติดขัดการเงินเราจะเริ่มแบบว่ารู้แล้วว่าเราจะจัดการแก้ไขปัญหายังไงเพราะว่าเงินมันเข้า stable ขึ้นเนาะหรือว่าการงานมันทำให้เราเนี่ยเกิดเงินเนี่ยที่มัน stable ขึ้น ทีนี้พองานมั่นคงเนี่ยเราคิดตามอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะความสัมพันธ์ดีตาม เพราะก่อนหน้านี้อ่ะสมมติว่าคุณตกงาน คุณเครียด คุณมีคนรักเนาะแล้วคุณก็ไม่ได้ใส่ใจเขาเลย คุณมัวแต่เอาเวลาเนี่ยไปแก้ไขปัญหา มัวแต่มองหางานวิ่งหางาน ทีนี้พอเราได้งานที่มั่นคงเราไม่ต้องออกแล้ว เราไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว นั่นหมายความว่าเราก็จะมีเวลาให้คนรักคู่ครองเรามากขึ้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่มันมีคำว่ามั่นคงในหน้าที่การงาน มันสามารถดึงเรื่องดีๆอื่นๆเรื่องมาได้แทบจะทุกบริบทเลยนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่มองว่าก็เป็นเรื่องดีนะคะ ก็คือในเรื่องของการเงินนะการเงินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามานะคะ แต่ว่าไม่ตลอดทั้ง3เดือนที่พี่หมอเห็นเนี่ยพี่หมอเห็นอยู่ในช่วงราวๆเดือนมกราก็คือเดือนนี้เดือนที่เราดูกันนะคะ ก็ถือว่ายังมีเนาะแล้วก็จะโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือว่าการมองหารายได้ใหม่ๆเพิ่มเติม ต่อให้เราเนี่ยมีงานประจำมีรายได้ที่มั่นคงแล้ว แต่ว่าพี่หมอกำลังจะบอกว่าชาวกุมเนี่ยยังสามารถที่จะหารายได้เพิ่มให้ตัวเองได้อีก มีช่องทางมากกว่าที่คุณคิด แล้วก็คุณเนี่ยจะทำออกมาได้ดีกว่าที่คุณคิดนะคะ ใครเป็นสายเทรดนะ ในช่วงเดือนมกราค่อนข้างให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ค่อนข้างจะแบบว่า เขาเรียกว่าทำกำไรได้ถูกอกถูกใจเลยนะ แต่ในอีก2เดือนเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นเท่ามกราแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ ไม่ได้แย่ มันจะไปเด่นเรื่องอื่นแทน แล้วก็ อย่างที่พูดเลยอะว่าอย่างในกรณีคู่แต่งงานที่จะซื้อบ้านใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์เรื่องการซื้อบ้านด้วยนั่นเองนะ พูดง่ายๆว่าเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่โหมดของความมั่นคงทางชีวิตแบบเหมือนไปอีก step หนึ่งเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเป็นเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมนะคะ ในช่วงเดือน ขอโทษค่ะ ในช่วงไตรมาสแรกของปี 2568 นอกจากการงานการเงินความรักที่ขึ้นเด่น พี่หมอมองว่ามันมีเรื่องของการซื้อรถ ซื้อรถใหม่ออกรถใหม่นะคะ เป็นข่าวดีที่จะได้มา หรือว่าจะได้รถมา แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวด้วย เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ค่อนข้างที่จะเด่นขึ้นมา ถือว่ามีแบบหลากหลายเรื่องราวมากๆเลยนะ ของชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมนะคะ ขออีกสักประเด็นได้ไหมขออีกสักประเด็น ใครที่มีปัญหาฟ้องร้องอยู่ใน ช่วงของการ มีคดีความนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นโจทก์หรือจำเลยก็ตามนะ บอกได้สั้นๆแค่ว่าในระยะ3เดือนนี้นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ชนะนะคะคดีความที่คุณกำลังฟ้องร้องอยู่ หรือใช้คำว่าชนะด้วยแล้วก็ได้รับความยุติธรรมด้วยอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ชาวราศีกุมนะคะแล้วก็ลัคนากุมจะได้ในเรื่องดีช่วงไตรมาสแรกนะทีนี้เราจะมาดูอุปสรรคปัญหานะคะหรือว่าเรื่องร้ายที่ไพ่เห็นแล้วอยากเตือนอยากบอกให้ชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมเนี่ยระมัดระวังนะคะมีเรื่องอะไรบ้าง Strength นะคะ6ดาบโอเค Devil 2ถ้วย อัศวินถ้วย Hermit 2ไม้ The Fool นะคะ5ไม้ โอเค จบด้วย9เหรียญก็พอจะเข้าใจ energy ของ Devil ของ5ไม้6ดาบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องบอกว่าอุปสรรคและปัญหาของชาวราศีกุมและลัคนากุมคือตัวเราเองนั่นเองนะคะถามว่าตัวเราเป็นอุปสรรคให้ตัวเองยังไงคือพี่หมอรู้สึกว่าจริงๆแล้ว mindset กุมเนี่ยมันไม่ได้แย่หรอกเพียงแต่ว่าในช่วงนี้หรือว่าอาจจะแบบ energy ช่วงต้นปีเนาะทุกๆคนชอบแบบว่าตั้ง goal หรือว่าตั้งเป้าหมายแล้วแบบว่าช่วงเนี้ย มันเขาเรียกว่ามันมีไฟ <laughs> มันก็อยากจะทำตามเป้าหมายที่เราคิดเนาะมันมี passion แต่ว่า พี่หมอแค่รู้สึกว่ากุมเนี่ยวางเป้าหมายจริงนะคะมีเป้าหมายที่เราต้องการจะประสบความสำเร็จ เพียงแต่ว่า ถ้าเป็นที่ตัวเราก่อนอย่างที่บอกนะเราอาจจะ กดดันหรือว่า ใช้คำว่าพยายามที่จะควบคุมอะไรบางอย่างมากจนเกินไป ทีนี้มันจะไปข้องเกี่ยวกับสมมติว่าเป็นเรื่องงานนะคะ ก็อาจจะหมายถึงผู้คนรอบตัว เราเนี่ยมีเป้าหมายของเรา แล้วเราก็รู้สึกว่า เราอยากจะทำให้มันเนี่ยออกมาแบบที่เราคิดเนาะ ทีนี้งานเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องร่วมมือกับคนอื่นเนี่ย ก็อาจจะเป็นเราก็ได้นะคะ ที่เราแบบว่า ไปคอยบงการคอยแบบจุกจิกจู้จี้คอยแบบว่า มันเหมือนส่งพลังงานด้าน มันจะบอกว่าลบมันก็ใช่นะคะ แต่ว่า จะบอกว่าเอาเป็นว่าด้านที่ไม่มีใครอยากเจอไม่มีใครอยากให้เราทำแบบนี้ พี่หมอรู้สึกว่า กุมตึงอะตึงเกินไป ตึงเกินไปนั่นเองนะคะ ถ้าเราเนี่ยใช้ความแบบว่าใจเย็นนะคะ แล้วก็ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย ค่อยๆสื่อสารกันเนี่ย พี่หมอมองว่ามันจะออกมาดีนะ เพราะว่า part ดีเรามันขึ้นแล้วนะคะ ความสำเร็จยังไงมันก็เกิด แต่เท่าที่เห็นเนี่ย รู้สึกว่ากุมเนี่ยมีความแบบ เคร่งเครียด ดูมีความแบบมุ่ง มันก็ดีแหละ มันเป็นความมุ่งมั่นอะเนาะ แต่มันเต็มไปด้วยความกดดันแบบความแบบรู้สึกว่าฉันแบบเหมือนเราสร้างเงื่อนไขมาบังคับตัวเองด้วยอะค่ะ แล้วกลายเป็นว่าเราก็ไป มีออร่าแบบนี้ส่งไปถึงคนอื่นเนาะไปบังคับคนอื่นหรือว่าทำใส่คนอื่นโดยไม่รู้ตัวก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มันอาจจะกลับกันได้ค่ะ คือเราอาจจะเป็นฝ่ายชิลๆสบายๆก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็มี energy ของไพ่ The Fool แล้วก็9เหรียญ แต่เราอาจจะไปเจอกับคนแบบนี้แทน นั่นก็หมายถึงว่าคนที่แบบว่าคอยควบคุม คอยบงการ คอยจุกจิก คอยจู้จี้ มีลักษณะวิธีการสื่อสารหรือการพูดที่มันไม่ค่อยแบบจะลงใจเท่าไหร่นะ ก็จะทำให้ชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบไม่ชอบกดดัน รู้สึกแบบทำยังไงก็แบบ รู้สึก toxic อะมันมี Devil เนาะ รู้สึก toxic รู้สึกไม่อยากทำงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่า ให้ทำใจ เพราะว่ามันเป็นนิสัยนะคะ มันเป็นนิสัยของเขา เขาไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเราขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่านิสัยของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีกับเราอะเนาะ ในตอนที่เราเจอประเด็นนี้ แต่ถ้าเรามองกันจริงๆเราจะสังเกตเห็นว่ามีทั้งไพ่2ถ้วยและอัศวินถ้วย แล้วรวมถึง Hermit อย่างเงี้ย 2ไม้อย่างเงี้ยค่ะ ลึกๆเนี่ยอะสมมติว่าเป็นหัวหน้าแล้วกันเนาะ พี่หมอมองว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ็นดูชาวกุมนะ ค่อนข้างที่จะเอ็นดูเรานะคะ อยากจะ support ผลักดันเรานะคะ แต่ว่าวิธีในการที่จะแสดงออกของเขาหรือว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ย มันไม่ค่อยน่ารักนะ มันไม่ค่อยน่ารักนะ ก็จะทำให้เราไม่ค่อยแบบอยากจะคุย อยากจะสื่อสารอะไรกับเขา แต่ไพ่เขาแนะนำแล้วกันนะ แนะนำว่ามันเป็นที่นิสัยเขา เราก็ พยายามมองข้อดีของเขานะคะเชื่อว่ามีให้มองข้อดีของเขาหรือว่า พยายามปล่อยวางแล้วกันเนาะ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆสื่อสารกันมันก็จะสามารถที่จะ พูดคุยเคลียร์กันได้นะคะแล้วก็อุปสรรคและปัญหาของชาวราศีกุมเนี่ยก็มองไปที่เรื่องของความขัดแย้งนะพี่หมอมองว่าในระยะ3เดือนนี้ก็อาจจะขัดแย้งหรือว่ามีความเห็นที่ไม่ค่อยลงรอยอะไรกับใครเท่าไหร่ได้ง่ายช่วงนี้เราเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะที่พี่หมอเห็น อารมณ์เหมือน คุยอะไรกับใครเนี่ยก็จูนกันไม่ค่อยติดแต่ ก็ไม่ใช่ทุกคนนะไพ่เขาก็ขึ้นพลังงานบวกเยอะเหมือนกันก็ไม่ใช่ทุกคนเป็นบางคนนะคะก็อาจจะเป็นบางช่วงก็ได้คนเดียวกันแต่ว่าเป็นบางช่วงอย่างสมมติเป็นคนรักอย่างเงี้ยก็บางช่วงก็คุยกันดีรักใคร่กันดีซึ่งอย่าลืมนะว่าในไพ่ energy บวกเนี่ยเขาก็บวกตลอดเลยนะคะแต่ว่าบางช่วงมันก็อาจจะมีได้เนาะอารมณ์เหมือนลิ้นกับฟันนะคะซึ่งไพ่เขาบอกว่าเราสามารถที่จะแบบมองผ่านเรื่องพวกนี้ได้มันเป็นเรื่องเล็กๆแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขายังเห็นว่าชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมไม่ว่าคุณจะไปเจอกับ energy นี้กับใครนะหมายถึงว่าความขัดแย้งคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นกับคนรักคู่ครองครอบครัวเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องบริวารลูกหลานอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยกุมสามารถที่จะสื่อสารกับพวกเขาดีๆได้แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความใจเย็นใช้ความ เขาเรียกว่า ใช้วุฒิภาวะก็ได้นะในการพูดในการคุยเพราะว่าอีกคนเขาไม่มีแล้วนะช่วงนั้นอีกคนเขาขาดไปแล้วนะคะเราจะต้องเป็นคนที่ ประคองไปประคอง energy บวกให้เขาไปนะประคองความสัมพันธ์ไปนะคะแล้วมันก็จะคลี่คลายลงได้ในที่สุดนะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะทีนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะก็ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของ โรคติดต่อแล้วกันนะคะเพราะว่าเดวิลขึ้น หรือว่าโรคที่เรารู้สึกว่าเราเป็นอันนี้มานานมากแล้วก็แบบ เราพยายามที่จะจัดการยกตัวอย่างพี่หมอก็ได้พี่หมอจะทุกคนจะสังเกตว่า มีเสียงที่มันไม่ค่อยดีเนาะก็พยายามแก้แล้วแก้ไม่ได้แก้ไม่หายแก้หายแล้วก็กลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเขาเรียกว่า สิ่งที่มันจะเกิดนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้กับชาวราศีกุมนะคะแต่ว่าเป็นอะไรตรงไหนเท่านั้นเองแต่ถ้าถามพี่หมอก็จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อนะโควิดไข้หวัดอะไรก็แล้วแต่หรืออย่างที่พี่หมอพูดเมื่อกี้นี้นะคะอาการเรื้อรังที่เป็นแล้วไม่รักษายังไงก็ไม่หายอะไรเงี้ยจริงๆเขาบอกว่าหายได้ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องหาหมอเรารักษาด้วยตัวเองไม่ได้ Hermit ขึ้นเนาะต้องไปหาคนที่เขารักษาเราได้นั่นเองนะคะแล้วก็พยายามปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอค่ะไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยเนาะไม่ใช่ว่าไม่สนใจมันเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยกลับมามีสุขภาพแข็งแรงได้ยังไงซะเราก็มีสเตนช่วยอยู่นะคะค่อนข้างที่จะแข็งแรงแหละพื้นฐานแต่ว่าในระยะ3เดือนนี้เราอาจจะเจอปัญหาแนวนี้เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็คือ ภาพรวมดีร้ายในช่วงไตรมาสแรกของปี 2568 นะคะ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์เนาะให้กับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมทุกท่านนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะ ใครรู้สึกเอ็นดูถูกชะตายังไม่ได้ตามกันก็กดติดตามกันไว้ได้นะคะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิป ของเดือนมกราคมเนี่ยออกไปแล้วนะ การงานการเงินความรักสุขภาพออกครบหมดแล้วนะคะ ก็ฝากให้ไป ย้อนฟังกันได้นะคะ รวมถึงภาพรวมนะคะ ภาพรวมเรื่องเด่นๆที่จะเกิดขึ้นกับแต่ละราศีนะคะ ในช่วงปี 68 ก็ลงครบแล้วเช่นกัน ก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามกันได้นะคะ ยังไงก็ขออวยพรแล้วกันเนาะ สวัสดีปีใหม่ด้วย แล้วก็ขออวยพรให้กับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จ มีความสุขตลอดปี 2568 นะคะ ใครที่ ตั้งเป้าหมายอะไรก็ตามนะ อยากให้ชีวิตในปี 2568 เนี่ย ประสบความสำเร็จหรือว่ามีความสุขสมหวังไปในทิศทางไหนเรื่องราวอะไรก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้รับ พรนั้นนะคะ ที่ทุกคนต้องการกันทั่วหน้าเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ